เป็นไร ซื้อโทรศัพท์อีกสักสองเครื่องดีกว่าวะ เอาเศษเงินหลังตู้เย็นมาด้วยนะพรุ่งนี้
ได้
ก็บอกแล้วกาแล็กซี่กาแล็กซี่
เหรียญ เดี๋ยวเหรียญมา
<laughs> เศษเงินนี่คือเหรียญนะ
เหรียญ ว่าจะไม่ลุกแล้วนะ
เป็นไรอะไม่รู้
เมื่อย Work shirt แต่ลูกค้ากดอ่ะ โอ้ยเมื่อยจัง
เดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวนวดให้
เธอเพิ่งรู้ว่าทำไมฉันถึงเมื่อยลานี้
นวดให้
เท ลานี้ อุ้ยเธออะไรเธอละลายไปถึง
ดาวอังคารอะ เอ้ยบอกว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันอย่าเสียงดัง
อยู่ในกัน
มาเท่าไหร่
มายังอ่ะมากันยังอ่ะ
ใครอยากได้มีไม่เยอะ เป็นป้ายน้องใหม่นะพี่นะ
ไหนแค่ไหน
ทำมาครั้งแรก อันนี้คือมาครั้งแรกนะ เนี่ยเอาของพี่เจนมา
เสียงดังกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลยอ่ะ
ค่ะ เอานี่มาเอาบอยสเกลมาก่อน
อุ้ยตัวนี้แบบ อุ้ยบอยสเกลอ่ะอ่ะพี่อ่ะมา
บอยสเกล วางไว้นั่นแหละพี่
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวโชว์ลูกค้าเผื่อใคร
ต้อง อีกแล้วนะ
กดผิดเข้ามาเห็น
หวังดีอีกแล้วนะ พี่เมลหวังดี
สงสารพี่เม่เนาะคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
หน้าตาไม่ดี
เลยเขาบอกว่าคนขี้เหร่ไม่เอาดีกว่า บอกอยากจะ
โอ้จะดึงทางนี้แต่ให้เบบีโอ้วันนี้น่าจะเอาไว้ให้หมิวใส่
เป็นลม
ชอบในเครื่องแบบ
เจออีกแม้เลย
นี่บอยสเกลมีแล้ว
อุ้ย
ที่วางไว้
มันเกินบอยเกาอะดิตัวเนี้ย ดีไหม เออใส่
เดี๋ยวโชว์ไปก่อนพี่บอยสเกลเผื่อใครอยากได้บอยสเกล ลุ้นนะ
บอ เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องลุ้นนะพี่ เราเปิดเราก็ลุ้นไปด้วยกันนั่นแหละ เดี๋ยวทำเป็นเซตเป็นเซตอะไรให้ดู ไหนมีห้าหนึ่งหนึ่งมาห้าหนึ่งหนึ่งดิกกี้ โชว์หัวก่อนง่ายๆอ่ะจั่วหัวขึ้นให้ดูก่อนนะพี่เมลดอกไม้เข้ามาดีมันร้อน
จะเอาไปให้สาวบอกว่าจะเอาไปให้สาวนะพี่เม่
เลดแคป แคปอุ้ย red cap เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราทำเป็นเซตเลย
ถ้าไม่ไม่งั้นก็มามาพี่เมฆเดี๋ยวจะไปให้ผู้ชาย
เอาไปซิมุก ว้าว
ที่เจอด้วยกันผู้ชายเขากันทำงานด้วยกันทุกวัน
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ผู้ชาย
อืม
ให้เขาเลยเหรอ
หนึ่งเดียวในใจไม่เชื่อหรอก
โอ้ very good
เออ
เอออันนี้ทำดี
เอออันนี้ได้อยู่
โอ้ขาวเลยดูหน้าดิ
อันนี้ทำดี
พี่เมย์งงเลยทำอะไรวะ มา
เออใส่ไหมขาเลย
เออใส่ไม้แขวนเลย มีอีกปะ นู่นน่ะนู่นน่ะพี่เมย์แยกเดี๋ยวไว้มา
เป็นลม
กระสอบหนึ่งกี่ตัววะ
เยอะมากเลยร้อยแปดสิบกว่า
ลูกค้าไม่ขึ้นเลยอ่ะ คนเข้ามานะ
โอ้
แต่แบบ
พี่
อะไร
คอมเมนต์ให้หน่อย
อะไร
คอมเมนต์ให้หน่อยกดหนึ่งก็ได้ หนูไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันมีคนดูกี่คนเพราะว่ามันไม่ขึ้นที่หน้าจอมันขึ้นหนึ่งคนอย่างเงี้ย หนึ่งสองคนไงพี่แต่หนูไม่รู้ว่ามีคนดูหนูไหมอะตอนเนี้ย
จริงพี่คือช่วงเนี้ยแค่เป็นแบบ ไลฟ์นะ แต่มีคนดูแค่หนึ่งคน
เออมันขึ้นอ่ะ
มันคือหนึ่งคนจริงๆหรอหรือว่า หรือว่ามันหลอกหลอก
ไม่รู้ระบบมันเป็นไรอะ
เออ นะ
ไลฟ์ที่ไรมันก็ขึ้นคนดูหนึ่งคนสองคนเงี้ยมันจริงป่ะไม่รู้ หนูก็ยังยืนไลฟ์คุยคนเดียวอยู่เนี่ยมีไหมอะมีมันขึ้น
อันนี้ให้พี่ไม่ใส่ไป
กี่คนวะเนี่ยมันขึ้นกี่คนวะเนี่ย
เดี๋ยวใครสโลสเลเข้ามาเห็นหนูว่ามีคนดูคนเดียวว่าหนูคุยคนเดียวอีกนะพี่สโลสเล
เนี่ยมีคนดูป่ะก็ไม่รู้เนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ ฮัลโหลซะดังเลย
ฮัลโหลมีคนอยู่ไหมฮัลโหล
ค่ะผู้ช่วยตอนแรก
ฮัลโหล
ลูกค้าทัก
ตอนแรกไม่ออกหรอกมันจะออกตอนนี้แหละ
อย่าเพิ่งออกนะคะอย่าเพิ่งไป
พี่อย่าตกใจนะ มาครบยังไปก่อนนะ
เออเออ
พี่อย่าเพิ่งไปนะ
ฮัลโหล
ไหนปะ
มีไหมมีคนอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหล
ไปเก้าอยู่ไหน เอามาเลยมาทีเดียว อืม
พี่อย่าเพิ่งไปรอก่อน
เดี๋ยวมีเลขแคปใช่ไหมครับเพื่อใส่ไม้แขวนเรา
เพียบ red cap เต็มเลย
พี่แม่ส่งหมายผ่านให้ได้ปะ
เพื่อใส่ไม้แขวนเรา เดี๋ยวฉันเดี๋ยวตรงนี้
พี่แม่เอาพัดลมไป
คืนก่อน
เลขแคปปะ ไม่มี
เออ red cap ได้อีกเซตหนึ่ง
เอาหมด มีไหม
มีสามคน
เอ
โอ้ยพี่
อ
ทำไม
เนี่ย
อ่ะ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะหนูงงอ่ะ
เออ แต่แบบ ยอดคนดูคือเข้า มีจำนวนผู้ชม
เอออะไรอ่ะ
เข้ามานะ แต่ว่าอีก พี่เห็นสามคนใช่ไหม ตอนนี้แค่เห็นแปดละ
ตัวเลขอ่ะตัวเลขมันไม่ขึ้น
ตัวเลขอ่ะไอตรงไลฟ์สดอ่ะ ลูกค้าเห็นสามคนแต่แค่เห็นแปดคนอ่ะ พี่มันเป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มา ช่างมันก่อนพี่นะ ตอนนี้นะคะ เรามาชมกันก่อน วันนี้ขอโอกาสนะคะคุณพี่ วันนี้เลิกงามยามดีขอเปิดเสื้อ Work shirt เสื้อเชิ้ตทำงานชายป้ายนกแก้วให้ดูค่ะ ป้ายน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เลยคุณพี่ ตัวแรกก็ Dickies เลยค่ะ แบรนด์จะมีให้ลุ้นนะคะพี่ออกมากน้อยหรือไม่ออกใดๆแล้วแต่กระสอบ ตัวนี้ ห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ รุ่นนี้เป็นงาน ยู เอส สี่สิบห้า กิโลนะคะพี่ เฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ ไซส์จะอยู่ประมาณ M จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ บอยสเกลค่ะคุณพี่ แค่โชว์หัวผ้าให้พี่ๆดูก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวหางผ้าหรือน้ำสองอ่ะ มันมีในกระสอบอยู่แล้ว เดี๋ยวแคจะโชว์ให้ดูทีหลังนะ นี่ แล้วยิ่งใครเอาไปซักเอาไปรีดบอกเลยยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ในกระสอบจะมีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนี่ค่ะ บอยสเกลอีกแล้ว ใครอยากลุ้นพี่จ๋าต้องรีบสั่งนะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นงานเกรด A สวยๆ สดๆ ลงใหม่ๆเลยค่ะพี่ หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะพี่ แต่หางผ้าก็มีเหมือนกันพี่ๆไปคัดไปแยกขายนะ หัวผ้าขายราคาแพงหน่อยส่วนน้ำสอง สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กลางๆ ขายลดหลั่นกันลงมาเออหางผ้าตัวเสียตัวเปื้อนซักซ่อมไม่ได้ทิ้งไปอย่าโฟกัส ให้โฟกัสแต่หัวผ้าและตัวที่เราทำกำไรได้เท่านั้นนะคะพี่นี่ สวยๆไปเลย ใครรับรีวิวตอนนี้ สิบเอ็ด แล้วค่ะ
โอ้ ขึ้นไหมถามจริง
เริ่มขึ้นแล้วพี่
งง
เริ่มขึ้นแล้ว คือตอนแรกไม่เห็นเลยไหมใครเห็นแปดแต่ลูกค้าเห็นสามอ่ะ
เออ เอองง นี่บอกเห็นสิบเอ็ดแล้วหน้าจอเราเห็นกี่คน
โอ้ สิบเอ็ดละ
เท่ากับลูกค้าไหม
เมื่อกี้สิบสอง
โอ้ย
อุ้ยพี่
อะไรอย่างงงอ่ะ โอ้ยทำไมอ่ะ
นี่กี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
มันทำอะไรอ่ะ ปรับอะไรอีกปะเนี่ย ลุง ลุงปรับอะไรวะน่ะลุง
มา
อีกแล้วอ่ะ
แถบขึ้นหมดยัง
เนี่ยพี่พี่เจ
เอามา
เจเหรอ
เอาดิกกี้ขึ้นมาเลย เดี๋ยวมันจะไม่มี เอาแล้วนะหมดยังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแขวนมาแล้วกัน
อะไร
อุ้ย Dickies อีกแล้วคุณพี่จ๋าบอกแล้วว่าในกระสอบจะมีแบรนด์ให้พี่ๆได้ลุ้นนะคะ Dickies อีกแล้วค่ะ กระสอบนี้มีสามตัวแล้วนะคุณพี่ใครจะรับรีบเลย ในกระสอบนะคุณพี่ก็จะมีทั้งสีพื้นแล้วก็สีลายส่วนใหญ่สีพื้นเยอะนะ เท่าที่แคร์เห็นจะเป็นสีพื้นค่อนข้างเยอะนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตทำงานผู้ชายค่ะพี่ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้เสื้อเชิ้ตเป็นอะไรที่ขายดี รีวิวกี่รอบก็หมดไม่ว่าจะป้ายอะไรที่โกดังแคร์เอามาขายนะพี่ ขายดีขายหมดโซเอาเร็วมากบอกเลย ใครที่กำลังดูอยู่ต้องรีบสั่งนะคะคุณพี่สั่งก่อนรวยก่อนไปเลยจ้าแม่นี่สวยๆขนาดยังไม่ได้ซักยังสวยขนาดนี้ค่ะ แล้วถ้าเอาไปซักเอาไปรีดจะสวยขนาดไหนคะคุณพี่ เข้าไปดูโกดังหนึ่งแถมหนึ่งกันมั่งค่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
คืออะไรหนึ่งแถมหนึ่ง หมายถึงเราเหรอ
หนูไม่ยังไม่มีหนึ่งแถมหนึ่งเลยพี่ ซื้อของแถมมุกได้ไหม
โหพี่กระสอบกระสอบผ้าอย่างเงี้ยเหรอหนึ่งแถมหนึ่ง
หรือว่างานอะไรหรือเปล่า
หรือว่างานอะไรหนึ่งแถมหนึ่ง
ขอไม้เลยเดี๋ยว
มีที่ไหนหนึ่งแถมหนึ่งกันตอนนี้
งานอีหยังเนาะเขาเขาจัดโปรอะไรกันพี่
หล่อเท่
ถ้าถ้างานถ้างานไม่สวยอ่ะพี่แคมีเซลปลายปีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะมีเซลมากลางปีเซลปลายปีนะ อันนั้นจะเป็นงานแบบว่า ลดโละล้างสต็อก เหลือทีละลูกหรือว่างานเกรดดีที่มันขายไม่หมดสต็อก แพรจะมีเอามาเซลให้พี่ๆอยู่แล้วนะคะ นี่ โอ้โห วันนี้หัวผ้าออกปังเว้ยเฮ้ยเปิดรีวิวอะไรก็ปังหมดเลยว่ะวันนี้ วันนี้วันปัง เอามาเลยเธอ เดี๋ยวเอาตรงนั้นมาโชว์ลูกค้าก่อน ระหว่างนี้ เออเรายังไม่ถึงเวลาเซลล์คุณพี่
หนูยังไม่มีอะไรมาให้
อยากเซลล์นะ
เซลล์กัน
แต่อะไรรู้ป่ะ คือเราไม่มีของสต็อกเก่าอ่ะ
หนูมีแต่ของลงใหม่อ่ะพี่
โอ้ตอนนี้คือใครมีแต่ของลงใหม่แล้วเดี๋ยวแพรจะเคลียร์สต็อกปลายปีอีกทีนึงนะคะ และช่วงนั้นแหละเราจะมีของเหลือ ของสต็อกเก่าของเหลืออะไรใด ๆ ที่มันขายไม่หมดในปีนั้นๆ ก็จะเอามาเซลล์ให้ลูกค้าปลายปี
อืม
แต่ตอนนี้พี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ อย่าว่าหนูขี้อวดหรือขี้โม้นะ มันลงแล้วมันหมด หนูก็เลยไม่มีอะไรที่จะมาเซลล์หรือมาโปรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าโกดังเราส่งราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกค่ะพี่ แล้วใครซื้อเยอะๆเราก็มีส่วนลดให้อีกนะคะ
ไม่หรอกพูดว่าง่ายๆเลยพี่ตอนเนี้ยณ
อยากเซลล์เหมือนกัน ไม่มีของเหลือ
ณปัจจุบันเวลาเนี้ยนะหนูมีแต่ของที่ลงใหม่ที่เป็นของลงใหม่
ล็อตใหม่ตู้ใหม่
ปีเนี้ยใช่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย
ปีไรปีไร อ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อปีที่แล้วปีสองห้าหกหกเนี่ยหนูเซลไปแล้วช่วงปลายปีคือโละโละไปแล้วนะคะโอ้โหเซลกันแบบดุเดือดเออ
กระหน่ำอ่ะเซลล์กันกระหน่ำอ่ะ
แล้วพอตอนนี้มันมีแต่ของใหม่แล้วราคามันมาเนี่ย
อ๋อ ลูกค้าจะบอกว่าเขาไปดูราคาเซลล์กันอย่างนี้หรือเปล่า
ที่ไหนที่ไหนมีเซลล์กันล่ะตอนเนี้ย
เออ วันนี้ไงสี่จุดสี่อะไรอย่างนี้ป่ะ
อ๋อตาม
เออ
ต๊อกต๊อกต๊อกเหรอ
ตอก
ต๊อกต๊อก
แตกหรือว่าตามร้านอื่นๆอะไรอย่างนี้ไง
แอปส้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ หลายๆแอปน่ะเขาเซลล์กันอย่างนี้ไง
อืม
วันนี้เนาะพี่เนาะ ไอเราก็ขายราคาส่งไปก่อนแล้วกันพี่ราคาเซลล์ยังไม่มี แต่เดี๋ยวแหละเดี๋ยวจะดูให้พี่กลางปีนะ เดี๋ยวกลางปีดูให้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงพี่จ๋า อันไหนเซลล์น่ะ เซลล์เลยไม่ต้องรอวันพี่ ในหนูได้ของมาถูกหนูเซลล์เลยไม่ต้องรอวันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
จริง หนูเซลล์ของบ่อย
อืม
แล้วเวลาหนูเซลล์จริงหนูไม่ได้เอาของไม่ดีมาเซลล์นะหนูก็ขายแบบ
เอาของที่หลุดจองมั่งอะไรมั่งอะพี่
ใช่บางทีของมีเออมีสต็อกเยอะหนูก็เอามาเซลล์แล้ว
อืมอุ้ยสวยอะดูดิ เชิ้ตสีพื้นสวยจัง อุ้ยอันนี้ฉันว่าขึ้นได้เลยนะตัวนี้ ได้ยัง
อันนี้จะเป็นแนวแบบสีประมาณนี้
นี่สวย พี่เมย์ พี่เมย์ ข้ามมอน
มีไหนอีกอะไม่ใช่
ไปยืนดูนก อ้าวไม่ได้เอานกมาพี่ไม่เอานกกลับบ้านเหรอ จีบจีบอะ
ทอดกินทอดกิน
จีบจีบกินยังจีบจีบ
เบิร์ดเบิร์ดบอกไปเบิร์ด
เบิร์ดอีท
อุ้ย ใส่ร้ายใส่ร้ายพี่เมฆ เอ้ายังมีอีกเหรอ ยังมีบอยเก้าอีกเหรอ พี่จ๋าเรามาดูเชิ้ตแขนสั้นแบบลายกันดีกว่านะบอกแล้วว่าหนึ่งกระสอบมีทุกแบบทุกสไตล์แขนสั้นแขนยาวสีพื้นมีลายบงแบรนด์มีให้คัดมีให้แยกทำราคากันนะจ๊ะนี่แต่สวยนะยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยนะบอกเลยใครขยันกับผ้ามือสองรวยทุกคนบางกระสอบกำไรเยอะบางกระสอบกำไรน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
เอา
อ่ะ สีพื้นสวยนะเธอ
เอาไปแล้วเหรอ
เออไปไปแล้วเหรอแพ็คเสร็จละ
อีกแป๊บนึง
อันนี้
สีพื้นเดี๋ยว มันช้านิดนึงพี่เพราะว่าหนู
แยกเซตไง
แยกเซตให้
แยกเซตให้ลูกค้าดูกันไง
ได้ดูแบบง่ายๆว่าเออ ลูกหนึ่งมันมีออกแนวไหนบ้าง
ออกประมาณไหนบ้างนะพี่นะ ไอที่โชว์โชว์เนี่ยคือหัวผ้านะคะเวลาพี่เอาไปเปิดปุ๊บคัดแยกเป็นอันดับแรกเลยได้ยังเอาไปก่อนแล้วนะ เนี่ย คือเราคัดแยกเซตแบบนี้ให้พี่ๆได้ดูนะคะว่าหนึ่งกระสอบจะมีเซตแบบไหนเวลาแยกออกมาจะได้เป็นประเภทไหนบ้างนะคะยิ่งใครเอาไปปุ๊บเปิดคัดแยกปั๊บพี่จะเห็นทรงเห็นแบบเห็นสไตล์นะว่าเราจะแยกเราจะขายยังไงดีนะเราจะรีดแล้วขึ้นแขวนขายสไตล์ไหนพี่ยิ่งทำสวยยิ่งขายง่ายยิ่งปิดการขายได้ง่ายเลยนะคะผ้ามือสองใครขยันรับรองมีกำไรแน่นอนค่ะพี่ ใครสนใจต้องรีบสั่งนะ
ข้างหลัง
เนี่ย Red Cap อีกแล้วค่ะ สวยๆเลยเชิ้ต
ข้างหลังเมื่อกี้
บอกไปแล้วเมื่อวานบอกแล้วกี่ดอกถามอยู่
อะไรสกรีนหลังสกรีนลายสวยข้างหลังเมื่อกี้สีดำอะ
เอาไหน อ๋อ เดี๋ยวให้ดูทีหลัง
สกรีนลาย
ค่ะ เอามาห่างผ้าขึ้นมา
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ต้องรีดเลยเธอ
เนี่ยพี่ อุ้ยเท่ว่ะ
เหมือนถูกมุมได้ปะ โอ้โหไปไหนรับรับจ็อบต่อมุก
เสื้อช็อปพี่เฮ้ย
ไปไหนอะ
ช็อป
มันเท่นะเว้ยดูดิ
เออ
กรีดเลยนะ
straight straight เป็นผ้า cotton ผ้า
สีพื้นอะ
cotton สวยๆเลยพี่มา เรามีเวลาขายของกันอีกไม่นานแล้วนะเพราะฉะนั้นเรารีบขายนะคะ รีบสั่งรีบขายกันเลยพี่
เต็มถุงปะ
เนี่ย มีลูกไซส์เลยนะเนี่ย Red Cap อีกแล้วค่ะ
เนี่ยมีแขนสั้นและแขนยาวนะจ๊ะอย่าลืม cotton นะพี่เป็นผ้า cotton นะคะ
cotton สวยๆเลยหนึ่งกระสอบได้ร้อยร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเลยนะพี่
เนี่ยพี่ดูดิสวยมากนะแค่รีดขึ้นมาเนี่ยหูใหม่มากสีฟ้าอย่างเงี้ย
มีไลท์ด้วยนะ สีพื้นเนี่ยน้องๆเด็กช่างอ่ะชอบเลย มันเสียงมันมาละ อ่าเห็นไหมเห็นไหม
ใหม่อ่ะพี่เกรด
ผ้าสะอาดผ้าสะอาดพี่เกรดเอเลย
A อืม
อุ้ยไอเหมียว สีขาวเลย อุ้ยดิสนีย์ครับผมมีป้ายดิสนีย์ด้วย อุ้ยสวยอะดูด้านหลังดิ
ใหม่ดีจริงอ่ะ
ใส่ไม่แควน
คอยังอยู่เลยพี่เจ
เอาขึ้นมาเลยพี่เจ
คอยังแข็งอยู่เลย ไม่ใช่คอ
อ่ะไม่ใช่คอสไม่ฉันก็เลยว่าคอ
สั้นและยาว
อะไร
คุยใหม่อ่ะ
ใครสนใจสั่งได้เลยนะ
แรงเลอร์พี่แรงเลอร์อย่างสวยอ่ะตัวเนี้ย
ไม่เลยอยากไม่มี
เออเลดแคปออกเยอะนะ
แรงเลอร์แขนยาวพี่ หล่อเท่อะเลท่อ
เลดเพราะ รอดแท้
พี่ว่าพี่ว่า
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย
แคป
ไม่มีว่าถ้าจะใส่อันนี้จะเหมือนอยู่ในสวนซาฟารี
อืม
คนให้อาหารสัตว์อะนะ
<laughs>
รูทค่ะ
บอกแล้วคุณก็พาไป บ้านหลังเนี้ย คือแบบปล่อยมันเข้าไปเลย
เขานึกว่ามึงมาตัดต้นไม้เขาเหรอจุดสวน
พี่หนูมาแล้วจะไปตัดต้นไม้
เฮ้ยแม่ทำงาน
พี่ลองดูใหม่จริงๆมีใครรับยังยังเหรอ
ยัง
พี่ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาได้ทุกตัวนะ
โอ้ย
Work shirt นะคะ
โอ้ยพี่ถังพี่ถัง
หรือเสื้อเชิ้ตทำงานชายนะ
จัดการดิ สวยอ่ะ
พี่มันขู่ไหมมันกลัวไปหมด
นี่คือถูก
เอามาเลยยกมาเลย
นี่ถูกแล้วเหรอ
ไม่แค่มันขู่ ไม่พี่เจในเบนซ์มันกัดนะหมากัดมันกัดจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
โพลิส
หนูก็เลยกลัวแล้วว่าตอนเนี้ย
เป็นตำรวจเนี่ย
กัดยังไงมัน
อุ้ยดิกกี้เหรอ
โอ้ ดิกกี้เธอ
อุ้ยดิกกี้เนี่ยพี่
ดิกกี้ยังไม่หมดนะจ๊ะดิกกี้ไม่หมดนะจ๊ะ
ดิกกี้สี่ตัวเด้อ สามพันห้ารีวิวส่งฟรีค่ะ
อืม
อ่ะบอยเก้ายังไม่หมด บอยเก้ายังไม่หมดเด้อ
เออ เคลียร์ตรงนี้ไว้เดี๋ยวให้
บอยเก้ายังไม่หมดแพทต้องช่วยมุกแล้วแหละเพราะว่ามันหกโมงแล้ว พี่ไม่เอาบอยสเกลใส่ในแขนเลย
ราคาเหลือคุณพี่ สามพันห้าร้อย มันเป็นเกรด A นะ พี่ลองดูใหม่ ถ้าใหม่เกรด A สามพันห้าร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบได้เลย
อืม
ลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีเลยพี่จ๋า อัน ตรงนี้ โชว์ยัง ออดี้ก็มี
แต่อยากได้แขนลอยซ้อม
อุ้ย
เสียง
โทษนะพี่พอดีถึงเวลาลูกหนูออก ออกไปวิ่งแล้ว เฮ้ยตรงนี้เท่
ตัวนี้เท่เออไหนก็เท่
หล่อๆเลยนะคะพี่ เสื้อเชิ้ตทำงานชาย
อันนี้เหรอลอยซ้อมเหมือนยังบนเรา
แขนสั้นแขนยาวรวม
อุ้ย
Work shirt นะคะ Work shirt
แก
หนูจะมีแบบแขนยาวล้วนด้วยนะพี่ ถ้ารุ่นเนี้ย Work shirt แบบเนี้ยมีแขนยาวล้วนด้วยนะ เผื่อใครอยากได้ที่แบบเป็นแขนยาวล้วน เนี่ย ใหม่ผ้าใหม่ค่ะ
ไม่มีคอนเวิร์ตด้วยนะเนี่ย
อืมใช่ เนี่ยพี่เท่ปะ ชอบอะ สีแดง <laughs>
ตี ปิดประตูตีไปตี จนมุมมุมโดดใส่เลย
แป๊บหนึ่ง
อืม
สวย เนี่ย
มันน่ารักนะ
เป็นผ้าคอตตอนนะ จริงๆมันใส่ได้แบบเท่ๆเลยพี่ เนี่ย ใส่เป็นเสื้อคลุม หรือจะใส่เป็นแบบทำงานเป็นเชิ้ตทำงานตัวเดียวก็ได้นะ
ไม่แขวนนี่
อันนี้มันของอะไรอ่ะ ดูเท่จังเลยมีตรงมีอาร์ม
ก็ของ
แขวนน่าจะหมด
ไม้แขวนแขวนอะไรวะเนี่ย
โอ้ไอเล่จ้องละพี่ว่าไอเล่เล่นแน่
อ่ะรอพ่อก่อนเท่ากับ
ไอเล่เล่นล้อพี่แน่วันเนี้ยมองละ
ล้อมันเข้าตา
เล่นเล่นเล่นล้อ
เอาไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
เออ
รับรีวิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกอะไรเชื่อพูดเลยวายอ
พี่ ว่าย่อหน่อยเพราะว่า
เชื่อ
ลูกค้าน่ารัก โอเคคุณพี่แคปมาทักแชทเลย
ถ้าเรียกใช่อะไร
เดี๋ยวหนูเอาให้แคปแป๊บหนึ่ง
ป้ายให้กัน
มีบ้าง
เราไปดูกันเลยผ้าหนาไหมหรอเป็นผ้าคอตตอนค่ะคุณพี่ เดี๋ยวใครพาไปดูนะอ่ะแพทถือกล้องไปนี่หน่อยสิ ยีไรได้กี่ตัว
พาไปดูค่ะพี่
อันนี้พนักงานที่มีมาใหม่
น้อง น้องคะ
โอ้โห ดูหัวผ้าสิพี่ นี่หนึ่งกระสอบนะนี่เห็นเห็นตั้งแต่กระสอบยังไม่ตัดนะ อันนี้จะเป็นโซน Boy Scout นะคะสำหรับใครเอฟซี
น้องมาน้อง
นี่ Boy Scout น้องมุกมาเร็ว นี่ แล้วข้างบนก็คือตัวแรก Wrangler ห้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวคือ Dickies แบรนด์นี้ให้ลุ้นนะคะ ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบใครสนใจต้องรีบสั่งเลยเด้อ นี่แคปหน้าจอมาเลยจ้า